สวัสดีครับ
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 เจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับรายการคุณพระช่วยครับ วัฒนธรรมใกล้ตัวบางเรื่องครูไก่เราทำกันมาบางทีเราก็เพิ่งเหรอ
เออ
เพิ่งมาเหรอนะ
เออ <laughs>
ตั้งนานแล้วเพิ่งอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ แล้ววันนี้ต้อนรับ สมาชิกใหม่น้องโก้
น้องโก้
น้องโก้
เมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อกี้มองไปนึกว่าพี่อาร์มอ๋อไม่ใช่
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อาร์มติดภารกิจโหมโรง The Musical อยู่ ตีระนาดตีระนาดวันนี้ก็เลยขออนุญาตมาเป็นพิธีกรจำเป็นแทนพี่อาร์ม
ดีอย่างนี้
คราวนี้เจอครูไก่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยหรือต่างชาตินี่ไปมันหมดแล้วทั่วโลกแล้ว
โอ้โห
เออ
มีคำถามเยอะแยะมากมาย
มาได้เลย
คือผมไปเจอในอินเทอร์เน็ตมาคือพอได้รู้ว่ามาทำรายการคุณพระช่วยใช่ไหมครับหาข้อมูลเยอะแยะแล้วมีเรื่องหนึ่งที่ยังคงสงสัยมาจนถึงตอนนี้สงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ขออนุญาตถามได้ไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยได้คำตอบเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึง
ใช่
ไปเอามา
มาแล้วครับ
จะไปอาบน้ำเหรอ
คือ
ขันพลาสติก
ขันแต่ว่าคำถามไม่อยู่ที่ขัน
<laughs> อยู่ที่อะไร
อยู่ที่สีของขันถ้าอย่างสมมุติว่าตัวผมเองผมเจอขันแบบนี้ผมก็จะเรียกอันนี้ว่าอันนี้สีเขียว
อ่ะ อ่า
อันนี้สีฟ้า
เหรอ
อันนี้สีน้ำเงิน ใช่ไหมครับแต่ถ้าถามพี่ๆ
ใช่
ทั้งสองท่าน ขันอันนี้สีอะไร
ทั้งหมดแล้วสีเขียว
สีเขียว
นี่ก็เขียว
เออไปเอาขันเขียวมาสิ
อัน
ขันเขียว
เออ
นี้
นี่ก็เขียว
เขียว
เฮ้ยเชื่อที่ไอ้เขียว
เดี๋ยวเนี่ยผมยังงงอยู่จริงๆว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องของอายุแล้วเรื่องการมองเห็นใช่ไหมครับ
<laughs> ไอ้เขียว
อัน
นี่
นี้แอบด่าวะเนี่ย
อันนี้ตาดี
ขออภัยก่อน
อันนี้ตาดี
ขออภัยก่อนเห็นดีปกติแต่ว่าทำไมถึงเรียกเขียวเขียวเขียว
เล่นดีปกติ คืออย่างนี้คนโบราณเราจะเรียกสีในเฉดเนี้ยน้ำเงินฟ้าเขียวเนี่ยว่าเขียวหมดเลย
อืม
เขียวสุดล่าฟ้าเขียวเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินคำนี้เคยได้ยิน
เออสุดล่าฟ้าเขียว
เขียว
เออฟ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้เป็นต้นหรือเขียวเขียวนกเขาเป้า เออโทนเขียวคนโบราณก็จะเขียวเป็นคำกว้างๆ
อ๋อ
แต่เขียวอะสีเขียวมันมีเฉดสีเยอะมากนะครู่
ใช บางทีถ้าเป็นเขียวเป็นคำกว้างเหมือนคำว่า
ใช่ป่ะ
blue green ในภาษาอังกฤษไง
อ๋อ
ในภาษาอังกฤษแต่คำว่าน้ำเงินเนี่ยเพิ่งแพร่หลายมาทีหลัง
อ
น้ำเงินเนี่ยเรียกเฉดสีตามตะวันตกก็คือสีน้ำเงินทำไมต้องน้ำเงินอีกนะ
ืม
มีเท่งรู้ไหม
เออ
ไม่รู้นะ
เวลาหล่อเงินเนี่ยมันจะมีเหลือบของโลหะที่เป็นสีอย่างเงี้ย
อ๋อ
สีบลูเนี่ยคือถ้าสีคล้ำๆเนี่ยคนโบราณก็จะเรียกเขียวไอ้
ครับ
อืม
เขียว อีเขียว
แต่ที่ตรงตัวเลยอะตรงตัวเลยนะงูเขียว
เขียว
เออเขียว
อันนั้นเขียวจริง
เออเขียว
ผ้าเขียวผ้าสีน้ำเงินเข้มเราก็เรียกผ้าเขียว
อ๋อ
เออ
เคยได้ยินคำว่าเขียวไหนเขียวหัวเป็ดไหม
เขียวหัวเป็ดเคยได้ยินครับ
อย่างนั้นแหละแต่ถ้าหัวเป็ดจริงก็จะเหลือบนะ
อ่ะเหลือบ
เหลือบน้ำเงินด้วย
ครูแล้วก็
อ๋อ
นะ
เขียวไข่กา
เขียวไข่กามี
เออ
ถ้าเขียวไข่กาเนี่ยมันจะสี ออกเคลือบเป็นสีฟ้า
อ่า ใช่
สี turquoise
เออเออเออ
สี turquoise เรียกว่าเขียวไข่กา
อ๋อโอเคก็คือเป็นเขียวที่มีผสมสีฟ้าเข้าไป
สีฟ้า ใช่คนโบราณเนี่ยสีเนี่ยเขาเรียกว่าเขียวไข่กาถ้าจืดกว่านี้หน่อยนะ
อ๋อ ต้องจืดกว่านี้หน่อย
แต่ถ้าจะเรียกเอาตรงๆอย่างนี้เขียวต้องอ่อน
ภายหลังมาตองอ่อน
อ๋อ
เขียวต้องอ่อน
ไล่ตามธรรมชาติจริงๆอ่ะถ้าสีนี้ภายหลังเขาจะเข้มกว่านี้เขาจะเรียกสีครามเพราะเอามาจาก
อ๋อสีครามเคยได้ยิน
คือครามใช่ไหมเพราะมาจากต้นคราม
เออ
ตองอ่อนมาจากสีใบตองอ่อน
ใบตองอ่อน
อ๋อ
เขาก็จะเฉดของเขาเนี่ย
มัน ก็มีเขียวแก่อีกนะ
เขียวแก่
เขียวแก่
เขียวม่วงอีก
เด็กๆเวลาผมเรียนเนี่ยจะต้องท่องเวลาเราเห็นสายรุ้ง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ๆท่องก็จะเป็นม่วงเขียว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 แสดแดง
เขียว <laughs> ก็ลุงสีอะไรก็ลุงสีเขียว
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเข้าใจแล้วอะไรก็ตามยังไงก็ตามสรุปว่าขันทั้ง3ใบนี้
สีเขียว
สีเขียว โอเค
บอกกับท่านผู้ชมวันนี้โก้จะได้เจออะไรบ้าง
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้สนุกสนานแน่นอนตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเรียนไทยนี่แค่นึกถึงก็เห็นความวุ่นวายแล้วแต่จะเป็นความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มครับเพราะว่าจะได้เจอกับน้อง NJ แล้วก็น้องโตโต้ด้วยครับ
อ้าวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย
ขันเขียว
ล้ำ
อ๋อ